การหันหิ้งพระควรจะหันไปทางไหน ซึ่ง คนไทยนิยมกันคือพระควรจะหันไปทางทิศเหนือ หรือหันไปทางทิศตะวันออกเช่นเดียวกับการเลือกทิศของบ้าน เพราะฉะนั้นวันนี้มาดามอยากจะให้ทุกคนลองเปิดใจดูว่าพระควรจะหันไปทางประตูทางเข้าบ้านเป็นแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้น เวลาเราเข้ามาในบ้านจะไม่มีทิศ ทิศจะมีแค่นอกบ้านเท่านั้น อย่างสมัยก่อนเวลาไม่มีเข็มทิศ เราดูได้จากพระอาทิตย์ว่าบ้านเราหันทางทิศไหน แต่ภายในบ้านพอเราเข้ามา ถ้าไม่มีเข็มทิศเราจะรู้ไหมว่าในบ้านเราเนี่ยอยู่ในทิศไหน เพราะฉะนั้นภายในบ้านอยากให้ยึดแค่สิ่งเดียวคือประตูทางเข้าบ้าน ซึ่งเป็นด่านแรกของการรับทรัพย์ เพราะฉะนั้นโชคลาภก็เข้ามาทางประตูหน้าบ้าน สิ่งที่ไม่ดีติดตามตัวเรามาก็เข้าทางประตูหน้าบ้าน ทุกวันเราออกไปทำงานออกไปทางประตูหน้าบ้าน เข้าบ้านก็เข้าทางประตูหน้าบ้าน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีและไม่ดีก็เข้าทางประตูหน้าบ้าน เพราะฉะนั้นพระควรหันไปทางประตูหน้าบ้านเท่านั้น ไม่ว่าบ้านคุณจะหันไปทางทิศไหนก็แล้วแต่ พระต้องหันไปทางประตูหน้าบ้าน มีแค่ทิศเดียวเท่านั้น ถ้าคุณสามารถจัดหิ้งพระที่อยู่ในตำแหน่งนี้ได้ ทิศนี้ได้ จะนำความโชคดีโชคลาภเสริมสร้างความเจริญรุ่งเรืองบารมีให้กับผู้อยู่อาศัยในบ้านหลังนี้ได้ค่ะ